สวัสดีครับ ผมฐานทัพสุขสำราญนะครับ ชื่อเล่นแซกนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ติดทีมชาติ เป็นการเล่นเดวิสคัพครั้งแรกของผมด้วยครับ
เป็นอย่างไรบ้าง มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ตอนนี้ก็มีความพร้อมเต็มที่ครับ ร่างกายสมบูรณ์ครับ ได้เก็บตัวซ้อมมาโดยตลอดครับผม ก็ขอกำลังใจจากแฟนเทนนิสไทยด้วยนะครับ ทั้งที่ไทยแล้วก็ที่เดนมาร์กด้วยนะครับ ฝากส่งแรงใจแรงเชียร์มาให้ผมได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมบูมกษิดิศ สำเร็จนะครับ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับ ตื่นเต้นครับ ทุกครั้งที่ได้เล่นให้กับทีมชาติไทยครับ รู้สึกเป็นเกียรติทุกครั้งครับ
เตรียมตัวมาอย่างไรบ้างครับ
ส่งเดนมาร์กไหมพี่จะสั่งเลยนะสักสิบกล่องส่งไหม
มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เตรียมตัวมาอย่างดีครับ ได้ฝึกซ้อมมาโดยตลอดครับ ได้เก็บตัวฝึกซ้อม
สิบกล่องเดี๋ยวพี่สั่งเลย
ที่ขอนแก่นมาครับ ในช่วงที่ผ่านมาครับ
อยากกิน
สภาพร่างกายมีอาการบาดเจ็บอะไรไหมฮะ
ตอนนี้ก็ไม่มีครับสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
พี่เน่มาตามมาเร็วไปอียิปต์กัน
อ่าขอกำลังใจจากกองเชียร์ชาวไทยนิดนึงครับ
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ ที่ไทยแล้วก็หรือคนที่อยู่ที่เดนมาร์กครับ ช่วยเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะครับ ในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมยุทธนาเจริญผลครับ ชื่อเล่นชื่อน้องสองครับ ติดทีมชาติเดวิสคัพครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นการออกแข่งยุโรปครั้งแรกด้วยในนามทีมชาติครับ
เตรียมตัวมาอย่างไรบ้าง ความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ส่วนเรื่องเตรียมตัวตอนที่อยู่ไทยก็มีการเก็บตัวฝึกซ้อมที่สนามเทนนิสศรีชาพันธ์ที่จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ สภาพร่างกาย
สภาพร่างกายตอนนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พร้อมสำหรับการแข่งครับ
ขอกำลังใจจากกองเชียร์ชาวไทยนิดนึงครับ
ก็ฝากถึงคนที่ดูอยู่ที่ไทยแล้วก็ที่เดนมาร์กด้วยนะครับ ถ้าคนที่ดูอยู่ที่เดนมาร์กก็สามารถแวะเข้ามาดูได้ในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้นะครับ ส่วนคนไทยก็ฝากติดตามวงการเทนนิสไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ